อัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆขาเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตู เป็น Toyota Revo ตัว Prerunner นะสำหรับคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี รถปี สองพันสิบเก้า มาในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล ใครที่กำลังมองหารถกระบะยกสูงไว้ใช้งานดู ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย พบกับน้ำฝนที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันค่ะพี่ๆขา มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีห้องไฟแนนซ์รองรับด้วยนะพี่ๆนะ สามารถมาปรึกษาได้ ที่สำคัญเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลย สามารถมาดูรถได้หรือว่ามาทดลองขับได้เลยนะพี่ๆนะ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง รับประกันโครงสร้างทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่แน่นอน ที่สำคัญมีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทชิค มาตรฐานเยอรมัน มีใบประเมินออกให้ มีใบเซอร์ออกให้ พี่ๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ บริษัทออกให้ครบหมดเลย มาค่ะพี่ๆขาเดี๋ยววันนี้พามาชมนะ เป็นรถกระบะยกสูง สี่ ประตู มาพร้อมกับเคลลี่บอยให้ด้วยนะพี่ๆนะ อันนี้ให้ไปฟรีๆเลย พี่เอาไปไว้ใช้งานได้เลยนะสำหรับตัวเคลลี่บอย สำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะพี่ๆนะ ราคาประหยัดเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าเป็นรถใช้งานน้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้ เป็นตัว Prerunner สองจุดสี่ อี นะพี่ๆนะสำหรับคันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนพาไปเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะพี่ๆนะ มีไฟเลี้ยวให้อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ตัวโคมไฟค่ะพี่ๆคะใสๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าตัวไอน้ำใดๆเลยนะพี่ๆ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบเรียบร้อยเลยนะสำหรับ กระจังหน้าค่ะพี่ๆคะกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมเลยนะพี่ๆนะ ภายในได้ภายในเป็นสีดำแบบนี้เลย นี่ตกแต่งโครเมียมตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำ ตัวฝากระโปรงค่ะพี่ๆขาสันคมกริบสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบรอยบุบรอยยิ้มแน่นอน จุดเชื่อมต่อค่ะพี่ๆขาจุดเชื่อมต่อของตัวรถด้านหน้านะ แนบชิดแบบนี้เลย ไม่มีอ้าแน่นอน ตัวโป่งซุ้มล้อค่ะพี่ๆขาไม่มีบุบไม่มียิ้มนะ ส่วนล้อได้เป็นล้อ ล้อประมาณขอบสิบแปดนะพี่นะ ล้อขอบสิบแปดเดี๋ยว เปลี่ยนยางให้ใหม่นะพี่นะ ล้อได้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดค่ะพี่ค่ะขออภัยด้วยนะ ล้อขอบสิบเจ็ดยางปียี่สิบสี่ แต่ว่าเป็นรถเข้าใหม่นะพี่นะยังไม่ได้มีสปาใดๆยางอาจจะดูเก่าๆหน่อยนะเดี๋ยวมีการสปาให้นะพี่นะบันไดด้านข้างมีมาให้ครบเรียบร้อยเลย กระจกมองข้างค่ะพี่ขามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะพับปรับแบบไฟฟ้า ที่จับได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะพี่ๆกระจกค่ะกระจกได้เป็นกระจกเดิมๆจากโตโยต้าเลย ไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ขา นี่ตัวโป่งซุ้มล้อด้านหลังก็ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเลยนะพี่ๆส่วนไฟค่ะตัวโคมไฟด้านหลังนะเป็น L เป็นตัว แอล อี ดี นี่ มีไฟเลี้ยวให้ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยสภาพ ใสๆกิ๊กๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอน บันไดด้านหลังมีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะพี่ๆนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นี่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้พี่ๆชม เปิดได้หรือเปล่า น่าจะล็อกนะพี่ๆนะ นี่ เดี๋ยวขออภัยนะคะพี่ๆค่ะนี่ ตัวด้านหลังนะกระบะด้านหลังนะพี่ๆนะ ถือว่าค่อนข้างใหม่อยู่นะพี่ๆนะไม่ค่อยได้ใช้งาน รถปีสิบเก้าใช้งานไปเพียงหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันกิโลเท่านั้นเองนี่ ตัวด้านหลัง อาจจะมีรอยนิดนึงนะอันนี้จะเป็นรอยเหมือนรอยพลาสติกรอยสติกเกอร์ มาค่ะเดี๋ยวไปดู ภายในห้องโดยสารกันบ้าง เดี๋ยวล็อกแบบนี้เลย ไปดูด้านในภายในห้องโดยสารกันบ้างนะพี่ๆนะ นี่ แผงข้างประตูค่ะพี่ขามาเริ่มกันที่แผงข้างประตูที่จับได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้ มีบานออโต้ให้หนึ่งบานนะเป็นบานคนขับมีการหนีบเปิดปิดกระจก ส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้าพับปรับด้วยมือแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ตัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆขาไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่มีการงัดไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนี่ ตัวโลโก้ต่างๆ มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆนะ พวงมาลัยค่ะพี่ๆขา พวงมาลัย เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ มีโหมด Cruise Control มาให้ครบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านในนะพี่นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า หน้าจอนะพี่ๆนะ หน้าจอได้เป็นจอเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ มีโหมดให้ต่างๆ รับสายวางสาย เกียร์ออโต้มีโหมดต่างๆให้นะพี่นะ ที่พักแขนที่ใส่ของต่างๆ ตรงนี้ ตรงนี้มีเหมือนช่องใส่ของนะพี่นะ เหมือนใส่พวกของแบบน้ำเย็นๆนะมาว่ามาตั้งไว้ตรงนี้ได้นะ แล้วก็เปิดเหมือนด้านเหมือนเปิดด้านข้างนี้นะ มันจะเหมือนเก็บความเย็นได้นะคะพี่ๆค่ะ มันจะมีแอร์ออกช่องนี้นะ นี่ อันนี้จะเป็นช่องเก็บของให้แบบนี้เลย กล้องหน้ามีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะสำหรับรุ่นนี้ สำหรับคันนี้ดีกว่าต้องพูดว่าคันนี้นะ นี่ ไฟค่ะพี่ขาที่ใส่แว่นตรงแว่นตามีมาให้ครบเลย ส่วนเกียร์ปรับปรับได้แบบนี้เลยนะพี่นะ ไล่ฝ้าเราก็มีให้ นี่ที่วางแก้วน้ำ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่ๆนะไม่ควรพลาดเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่า ภายในด้านหลังค่ะพี่ๆขานี่เบาะได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย มีที่พักแขนให้แบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านบนนะพี่ๆนี่ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองบาน มี เขาเรียกว่าที่ห้อยของให้แบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพ เขาเรียกว่า ถ้านั่งจากด้านหลังแล้วมองไปด้านหน้าแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่อนข้างกว้างเลย นั่งได้แบบไม่อึดอัด นี่เข่าไม่ชิดเลยนะพี่นะ สูงร้อยหกสิบห้า วิสัยทัศน์ดีมาก นั่งด้านหลัง ได้เป็นเบาะผ้า นั่งสบายนุ่มๆเลยพี่ๆนะ นี่ ที่จับต่างๆมีมาให้ครบเลย ไม่ต้องกังวลเลย รับประกันโครงสร้างทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะพี่ๆ นี่ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเป็นห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันดีกว่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์ด้านหน้านะพี่ๆนะ นี่มีลูกค้ามาดูรถเยอะๆเลย ภายในเครื่องยนต์ด้านหน้านะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะพี่ๆนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเลยสำหรับคันนี้ ตัวน็อตต่างๆ ตัวแผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะพี่นะ นี่ให้ดูแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ ตัวเม็ดอาร์ตค่ะพี่ขามีมาให้ครบเลย ภายในนะคะพี่พี่ขาค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ ค่อนข้างพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้สะอาดสะอ้านเลยนี่สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ขาเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเป็น Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ อี รถปี สองพันสิบเก้า มาในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโล ได้เป็นรถสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานแน่นอน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆกันนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าน้ำฝนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ